สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์
อ่าและนี่คือ intro นะครับ เพลงไม่รู้ตัวนั่นเอง
ไม่รู้ตัว
อ้าวโห
ครับ
แล้วก็จบแบบเราไม่รู้ตัว
จบแล้ว จบแล้ว
เพราะว่าฟังแล้วมันเพลินนะฮะ มันเพลินแล้วก็โอ้ทำให้เรานึกถึงภาพที่แบบว่าตามในเนื้อของเพลงอะเนาะ
อืม
เวลาเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่า
ร้องว่าอะไรครับ
นะ
อืม
ร้อง
ฉันไม่รู้ กินไปหลายแก้วไม่รู้ตัว
<laughs>
อย่าถามผมนะ เพราะว่าฟังฟังอันนี้ผมพูดจริงผมฟังแต่
ผมไม่เชื่อ
จริงๆผมฟัง ฟัง ฟังจริง
<laughs>
intro intro ปุ๊บมาเนี่ยผมจำได้ละพูดถึงตอนแรกเนี่ยจำไม่ได้
ล้อเล่นล้อเล่น
จำไม่ได้ว่าไม่รู้ตัวเอ๊ะร้องไง แต่พอ
เออ
intro เข้ามาปุ๊บอ๋ออ๋อเคย
อย่าจินตนาการ
เออ
ฟังเคยฟังเคย
เลย
เชื่อละเชื่อละเชื่อละ
ฟังเคยฟังแต่อาจจะร้องไม่ได้จะร้องตามไม่ได้แต่เคยฟัง เออนะฮะเคยฟังไหม
นะ อืมเคยได้ยินเคยได้ยินทำนองฉันร้องไม่ได้
อ่าร้องร้องร้อง ทำไม
<laughs> แต่เคยได้ยินจริงๆเคยได้ยินพี่ๆเขาเล่นกีตาร์เคยได้ยินค่ะ
เออเคยได้ยิน ใช่ไหมฮะอ่ะนะครับ ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเคยได้ยินเพลงนี้กันมาหมด แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะเรามา
อ่า
สัมภาษณ์นักร้องต่อกันดีกว่านะครับ ที่เขาเป็นเจ้าของเพลงไม่รู้ตัวนะ
อ่า
อื
ครับเผื่อจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็จะได้จดจำเพลงของเขาได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ
ม
ต้องมีคำถามแปลกๆมาถามอีกเหมือนกันเขาบอกว่าทำไมถึงใช้ออร์แกนเป็นเครื่องประกอบสำหรับดนตรีอันเนี้ยคะ
อ่ะ ครับ
ออร์แกนจริงๆคือ เปียโนออร์แกนนะครับไม่ใช่ mouth organ ครับผมมันคือมันมันจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าฉันร้องไห้ฉันร้องไห้เสียงออร์แกนมันเหมือนแบบเป็นหึ่งเหมือนร้องไห้
อืม มันกำลังร้องไห้เหมือนกันเนี่ยคะ
อืม มันฮือฮือไปครับ
อืม
อื
อ๋อเหมือนกับร้องเหมือนเหมือนกับแทนเสียงฮือฮือไป
มนะ
ใช่
ค่ะ
นะฮะโอ้ก็
เศร้าครับเศร้า
เป็นเครื่องดนตรีก็มีส่วนช่วยในการที่จะช่วยสื่ออารมณ์ของเนื้อร้องทำนองไปให้มันยิ่งขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
อ่านะฮะสไตล์เพลงเนี่ยยังคงเป็นแบบป๊อปป๊อป rock and roll นะครับแบบ vintage sound อยู่และมีลูกเล่นใหม่สร้างสีสันในเพลงมาหรือเปล่าครับ
สีสัน สีสันในเพลงก็คงเป็น ก็เอ่อ เสียงเสียงเสียงออร์แกนนะครับที่เพิ่มเพิ่มเข้ามาเพราะว่า
ครับ
ถ้าถ้าฟังเพลงก่อนๆของเราจะยังยังยังไม่ใช้เครื่องเครื่องดนตรีนี้แต่ว่าเพลงนี้ก็พี่โอ๊บวงไทม์ครับซึ่งเป็นเป็นโปรดิวเซอร์พี่โอ๊บก็ เอ่อพิถีพิถันลองดูว่าเออลองเลือกว่าเออลองเอาเสียงนี้ลองมาใส่ดูไหมสุดท้ายก็มาจบจบที่ออร์แกนมันก็เลยเป็นความแปลกขึ้นมาครับในเพลง
อืม
อ๋
โอ้
อืม
อ
นี่
<laughs> อันนี้ชอบคำตอบมาก
ไม่นั่งเงียบอยู่นาน แต่ตอบทีนึงนี่กินใจ
เออ
เออนะฮะ
ความหมายว่าล่ะมีความหมายนะ
เดี๋ยวต้องรอข้างหลังข้างหลังเก็บอะเก็บอยู่
อืม
เก็บไคลแม็กซ์ไว้อยู่
<laughs>
ข้างหลังเก็บไคลแม็กซ์อยู่ นะฮะ อ่ะคำถามต่อไปครับ
นี่จะถามพี่ค่ะว่าอัลบั้มเนี้ยเพลงเนี้ยต่างจากเพลงแรกยังไงบ้างคะหมายถึงว่าความรู้สึกในการทำงานทำงานอันเนี้ยมันต่างกันมากไหม
อืม
ความรู้สึกในการทำงาน
อืมมันดูเหนื่อยกว่าไหมหรือว่ามีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างอะคะระหว่างเพลงแรกกับเพลงเนี้ย
อ่า เหนื่อยมันคนทำเพลงทุกคนเหนื่อยอยู่แล้วครับแล้ว อ่า <laughs> เพราะเพราะว่าเงินน้อย
<laughs> อันนี้ชัดเจนมากที่สุดนะ
<laughs> เออครับผมเพราะว่าตอนยุคยุคนี้อย่างที่บอกซีดีมัน มันขายลำบาก การแบบโหลดฟรีกันมันมีเยอะมากขึ้นครับ ก็การทำงานมันก็ทำด้วยใจทำเต็มที่เหมือนทุกๆครั้งอยู่แล้วครับเพลงนี้มันก็เป็นตั้งความหวังยังไงชุดนี้เราก็อยากจะให้มีเพลงที่ติดหูคนฟัง
อืม
เมื่อเพลงแรกมันก็ยอมรับว่ามันก็พลาดไปเพลงที่สองเราก็เลยแบบตั้งใจมากขึ้นเน้นขึ้นกดดันมากขึ้น
อืมพูดง่ายๆว่าอันแรกก็ตั้งใจเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนี้มันยิ่งกดดันหนักกว่าเดิม
อืม
ครับ
นะคะเพราะว่าตั้งความคาดหวังไว้ทุกคนทำงานออกมาก็ต้องตั้งความคาดหวังไว้เหมือนกันนะ
ใช่นะฮะ ตอนก็ทยอยออกมาปล่อยเป็นซิงเกิลซิงเกิลมาเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมก็แฟนเพลงของ Bottom Blue นะครับก็ต้องสำคัญนี่สำคัญนะฮะโหลดนะต้องโหลดย้ำว่าต้องโหลดนะฮะอย่าไป โหลดตามคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าโหลดแบบว่าผิดกฎหมายมานะครับ
ใช่
ซี ดี ถ้าเกิดว่าที่บ้านมีเครื่องเล่น ซี ดี
นี่ไงเราอุตส่าห์บอกช่องทางในการโหลดมาให้แล้วนะจ๊ะ
อ่ะ ไม่คือคือบางคนเนี่ยไม่ชอบที่จะฟังเพลงในซีดีแล้วไงเดี๋ยวนี้ถูกป่ะ
อืมแล้วเขาฟังในไหนกัน
ในนี่บอกว่าโหลดในคอมเสร็จปุ๊บก็ใส่เอ็ม
เอ็ม พีสามเลย
พีสาม เลยสะดวก
ซิงค์
อ๋อโ
สบาย
เลย
มือถือเดี๋ยวนี้เราจะเห็นวัยรุ่นใส่อ่าคือเสียบกับมือถือแล้วฟังอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะไม่จะไม่มีเห็น
ห
Sony Walkman ที่แบบเป็นกลมๆใส่ซีดีใช่ไหม เอออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้ว
นี่ไงก็ถึงต้อง
เออ
ทำเหมือน
มีดิจิตอลดาวน์โหลดให้เธอไงจ๊
ใช่
นี
ะ
อ่านะฮะขึ้นดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
่ ดอกจัน
หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งห้าห้านะครับ
อืมเรา
อันนี้คือทุกเพลง
ดาวน์โหลดเพลงทุกเพลงครับได้ทุกเพลง
ครับ
ทั้งอัลบั้มเก่าอัลบั้มใหม่ครับผมโดย
จะมีให้เลือกเลย
ครับ
ใช่
โดยเฉพาะเพลงไม่รู้ตัวครับโหลดได้เลยครับ
อืม ใช่ครับผมคอศิลปินเนี่ยทำงานมันเหนื่อยนะฮะแล้วก็ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจไม่ได้มีแค่ คนกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับอีกหลายๆคนที่เขาตั้งใจทำงานนะฮะก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าสนับสนุนของจริงของเขาหน่อยละกันนะครับอย่าไป
ครับ
เอ่ออย่าเห็นแก่ตัวนะฮะยิ่งคนปล่อยเนี่ยเห็นแก่ตัวมาก เอาประโยชน์เข้ามาประเทืองเนี่ยอยากเห็นหน้ามากเลยประเทืองแวมไพร์ อะไรอีกอะวิแวมไพร์เจ้าของแวมไพร์นี่ใครอะ
นั่นเลย
แวมไพร์ครับ
นั่นดิ
เออเจ้าของแวมไพร์นี่ใคร
<laughs> มันเป็นหน้าไอ้เบน
คือต้องรวยมากเลยนะเจ้าของแวมไพร์อ่ะ
นั่นไงตรงเลย
เออแวมไพร์ประเทืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอออ่ะมาต่อกันดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าแฟนเพลงเนี่ยติดตามพูดคุยกันสดก็คือที่
อืม นี่นะ
Facebook ถูกต้องไหมครับ
facebook dot com slash the bottom blues ได้เลยครับ
สลัด
เข้าไปตอบไหมฮะถ้าเกิดว่าแฟนคลับเข้าไปถามหรือว่าเข้าไปทักทาย
Twitter ด้วย อ่าครับ Facebook อะครับจะตอบครับแต่
อืม
Twitter นี่โอ้มันเยอะมันตอบยากหน่อย
อ๋อ ตอบยากหน่อยใช่ไหมฮะ
แต่หลักๆ Facebook ก็เราก็เล่นกันเองอะ
ครับ
อ่าไปตอบกันเองเลย
อืม พอพูดถึงเพลงนะฮะเพลงไม่รู้ตัวปุ๊บนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิงเกิลต่อไปเนี่ยอีกนานไหมครับกว่าจะปล่อยออกมา
ไม่นานครับ
ไม่นานครับไม่นาน
ไม่นานเอ้ยไป
แสดงว่าทำอยู่เรื่อย
ทำอยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่บอกใช่ไหมครับว่าเป็นเพลงแนวไหนแนวเดียวกันไหมหรือว่าจะเป็นเพลงเอ่อแนวสนุกสนานแนวเศร้า
ทำครับ อ่ายังไม่รู้เลยครับอ่าคือตอนนี้เราจะทำให้ครบอัลบั้มเลยครับแล้วก็อาจจะ
ยังไม่รู้ใช่ไหม อืม
ส่งไป research ได้เพลงไหนเป็นเพลงที่สามก็คงจะเป็นเพลงนั้น
อืม
ครับผมแต่ว่าเราก็ทำทุกแนวอะครับ
ครับผมเคยอยากจะเปลี่ยนไปแบบว่าเป็นแนวร็อกไปเลยบ้างฮะ
โอ้นี่มือเบสผมล็อก
โอ
ชาวล็อกเลย
ชาวล็อกเลย
้
ผมล็อกบ้านทุกวัน
<laughs> โอ้โห
โอ้โห
โอ้
มุกอ่ะเนี่ย
โอ้โห
ๆบอกแล้วว่าเก็บ
นี่มุกอ่ะเนี่ย
อย่าให้
ไว้
พี่มาพี่
นั่งเงียบไงนั่ง
ใช่
มา
เงียบปุ๊บเนี่ยปล่อยมาแล้ว
ไหม
อืม
ทีเดียวเราก็จุกเลยนะฮะ
เนี่ย
เอออ่ะแพ้มีอะไรถามอีกไหม
ไม่มีเดี๋ยวให้พี่เขาฝากผลงานแล้วไงที่
เออ
Facebook ใช่ไหมว่าให้น้องๆเข้าไปติดต่อทางนั้นทางในทางนี้ได้อืม
ครับ ใช่แล้วครับโอเคฮะโอ้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่พี่วง
อืม
Bottom Blue มากที่เข้ามาให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการเราด้วยนะครับวันนี้ทางรายการเรานะครับมีของที่จะให้เป็นใช่ครับผม
คอลลาฟิลป่ะครับ โอ้โห
อ๋อ
นะฮะอันนี้
ขอบคุณครับ
ครับ
กลับไปนี่กูกินสุขภาพดีเลย
อร่อยมากเลยไม่
ครับ
อร่อยมาก
กินแล้ว
เอาล่ะนะฮะก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับของวง
ครับ
The Bottom Blue ได้นะครับที่เว็บไซต์ด้านล่างนะครับ Facebook slash The Bottom Blues รวมถึง Twitter ด้วยถ้าเกิดว่าใครเล่นรวมถึง Digital Download นะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งห้าห้านะครับฝากผลงานของวง The Bottom Blue ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะมีเพลงเพราะๆอีกหลายๆเพลงนะครับที่กำลังจะปล่อยออกมาหลังจากนี้นะครับรอติดตามชมตามฟังกันด้วยละกันวันนี้ซีและแพรเนี่ยต้องขอขอบคุณพี่พี่วง Bottom Blue มากนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวให้เขาทิ้งท้ายเพลง
พี่ๆ วงทับบูไว้นะคะ ทิ้งท้ายเพลงนะคะให้กับเรา
อืม นะเพลงไม่รู้ตัวแบบเต็มๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ใครที่ยังไม่เคยฟังฟังที่นี่ที่แรกแล้วก็อย่าลืมโหลดกันด้วยนะครับวันนี้เราสองคนไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อืม เอ้ามันสดเหรอ โอเคครับวันนี้มาฟังกันแบบสดๆนะครับ บอกทีได้ไหม ว่ามันไม่จริง สิ่งที่ฉันเห็น เป็นเพียงแค่ฝันไป บอกทีได้ไหมได้โปรดอย่าเงียบไป ว่าคนที่ฉันรักยังเป็นคนเดิมไหม ฉันร้องไห้ ฉันร้องไห้กลั้นน้ำตา ไว้ไม่ไหว อย่าบอกว่าหัวใจ ของเธอเป็นของใคร โอ้ หรือมันจะจริงสิ่งที่ฉันกลัวหัวใจสลายแบบ ไม่รู้ตัวหรือมันจะจริง สิ่งที่ฉันกลัว ว่าฉันจะเสียเธอไป แบบไม่รู้ตัว ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ออไรซ่า